เอานะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตั้งค่า SCR PRO นะครับ พร้อมลิงก์นะครับนะตัวนี้นะครับ คลิปนี้ผมจะรีบสอนนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ใครไม่ทันก็รีเลยนะครับ ตัวเครื่องผมก็ Galaxy Note สี่นะครับ ที่จริง Iris เจ็ดร้อยนะครับ ผมลงรอมนะครับ รอม Note สี่นะครับ ตัวแรกก็ปรับตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะปรับเป็นห้าเมกนะครับ ตัวนี้ก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็อย่าไปยุ่งกับมันเลย อันนี้ถ้าใครไม่พูดก็มัดนะครับ ถ้าพูดก็ไอเออไอโฟนนะ ไมโครโฟนนะครับ แล้วก็สี่สี่สี่จุดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็สตูดิโอก็ติ๊กไว้ ตัวนี้ก็ Shou นะครับ ปิดไว้ปิดเออ อ่ะ ถ้าไอริสมันจะมาแบบนี้ครับก็ปิดไว้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ติ๊กสองตัวนี้ อ่ะ ถ้าไม่มีอะไรก็อย่าลืมกด subscribe และกด Like และกด Share Coment เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมครับ